ตำราวอยนิชนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่แปลกและลึกลับที่สุดในโลก เขียนด้วยภาษาที่แปลไม่ออกและรูปภาพประกอบที่แสนประหลาด จนทำให้รู้จักกันในชื่อหนังสือเข้ารหัส ทำให้มีนักวิชาการหลายคนพยายามแกะรหัสที่ซ่อนอยู่ และหาทางแปลมาอย่างยาวนานนับทศวรรษ และในวันนี้ก็ดูเหมือนจะมีความคืบหน้าเมื่อมีคนสามารถแปลมันออกมาได้แล้ว เราจึงขอนำทุกคนไปอัปเดตคำแปล พร้อมกับการตีความล่าสุดในตำราวอยนิชที่ลึกลับกับ 5 ข้อเท็จจริง 1. ความเป็นมาของตำราวอยนิช ตำราวอยนิชถูกตั้งชื่อตาม wilfrid m. voynich คนขายหนังสือโบราณวัตถุชาวโปแลนด์อเมริกัน ผู้ซึ่งได้หนังสือมาในปี 1912 จากอิตาลี ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นของจักรพรรดิรูดอล์ฟที่ 2 แห่งจักรวรรดิโรมัน คาดว่าเขียนขึ้นในยุโรปกลางเมื่อปลายทศวรรษที่ 15 หรือระหว่างทศวรรษที่ 16 ตำราวอยนิชเป็นหนังสือที่ลึกลับที่สุดในโลก เขียนด้วยสคริปต์ที่ไม่รู้จัก โดยผู้เขียนที่ก็ไม่มีใครรู้ว่าคือใคร และเกือบทุกหน้าก็มีภาพวาดแปลกๆ เชิงพฤกษศาสตร์ ซึ่งวาดด้วยหมึกที่มีสีสันสดใสในเฉดสีต่างๆ ของสีเขียว สีน้ำตาล สีเหลือง สีฟ้า และสีแดง ส่วนภาษาที่ใช้ก็แปลกประหลาดจนไม่มีใครแปลออก นักวิชาการได้จัดระเบียบเนื้อหาของต้นฉบับออกเป็น 6 ส่วนหลักๆ ได้แก่ 1. พฤกษศาสตร์ 2. ดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ 3. ชีวภาพ 4. จักรวาลวิทยา 5. เภสัชกรรม และ 6. สูตรอาหาร 2. ใครเป็นคนเขียนตำราวอยนิช ยังคงเป็นคำถามที่หลายคนพยายามค้นหาคำตอบ และมีหลายทฤษฎีกำกับ เช่น เคยมีชื่อที่เขียนไว้จางๆ ที่ส่วนท้ายของหน้าแรกและต้นฉบับว่า จาโคปี อาร์เทเปนิเซ ซึ่งน่าจะหมายถึงยาโคปัสจีนาเบียส ที่กษัตริย์รูดอล์ฟที่ 2 ทรงแต่งตั้งเป็นคนดูแลสวนพฤกษศาสตร์และแพทย์ส่วนตัวคนหนึ่ง แต่ลายเซ็นกลับไม่ตรงกับสำเนาลายเซ็นของเขาในเอกสารที่ตรวจในปี 2003 จึงทำให้เชื่อว่าน่าจะมีการเพิ่มลายเซ็นปลอมเข้าไปโดย wilfrid voynich เอง อีกข้อสันนิษฐานบอกว่าผู้เขียนคือโรเจอร์เบคอน นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ที่อาจตั้งใจทำหนังสือขึ้น เพื่อให้ไปสะดุดตากษัตริย์รูดอล์ฟที่ 2 ซึ่งชื่นชอบรหัสลับ จนพระองค์หลงกลซื้อด้วยจำนวนเงินในราคา 300 ดูคัตทองคำหรือประมาณ 14,000 ดอลลาร์ในสมัยนั้น แต่ในปี 2009 มีการตรวจอายุของหนังสือ voynich ด้วยเทคนิค carbon dating พบว่าหนังสือมีอายุระหว่างปี 1404 ถึง 1438 ซึ่งทำให้ตัดชื่อของโรเจอร์เบคอนออกไปได้ เพราะเขาเสียชีวิตในปี 1292 ก่อนที่จะมีหนังสือเป็นร้อยปี บางก็ว่าเป็นวิศวกรชาวอิตาลีจิโอวานนี ฟอนทานาเป็นคนทำขึ้นมา เพราะภาพประกอบบางภาพในหนังสือของ voynich ก็คล้ายกับภาพประกอบในหนังสือของฟอนทานาและเขาก็คุ้นเคยกับการเข้ารหัสและใช้มันในหนังสือของเขาอยู่บ้าง หรือบางคนก็สงสัยว่าตัว wilfrid voynich นั่นแหละทำขึ้นมาเอง เพราะในฐานะพ่อค้าหนังสือโบราณเขาอาจจะมีความรู้และวิธีการที่จำเป็นในการสร้าง แต่จวบจนถึงปัจจุบันก็ยังคงไม่มีใครรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของคนเขียนหนังสือเล่มนี้ 3. อะไรคือ codex book หรือหนังสือเข้ารหัส และทำไมต้องเข้ารหัส ตำราวอยนิชนั้นถูกเรียกว่าเป็นหนังสือเข้ารหัสแห่งศตวรรษที่ 15 โดยหมายถึงหนังสือโบราณที่เขียนด้วยลายมือ ซึ่งมักจะมีวิธีหรือลักษณะการเขียนที่ลึกลับซับซ้อน เพื่อซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ ตัวอย่างที่รู้จักกันดีก็คือ The Codex Leicester ที่เขียนด้วยลายมือของเลโอนาร์โด ดาวินชีที่ปัจจุบันเป็นของบิล เกตส์จากการประมูลมาเมื่อปี 1994 ในราคาสูงถึง 30.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 960 ล้านบาท จุดเด่นอยู่ที่ตัวหนังสือทั้งหมดถูกเขียนแบบ Mirror Writing หรือการเขียนกลับด้านเพื่อป้องกันการถูกแอบอ่าน หรือถ้าได้อ่านก็ต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างนานในการแปล เพราะเขียนด้วยภาษาอิตาลีโบราณ ซึ่งเนื้อหาในหนังสือไม่สามารถเผยแพร่ในตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องถูกประหารชีวิต เพราะขัดกับคำสอนของศาสนาคริสต์ในสมัยนั้น ซึ่งก็ถูกนำมาเผยแพร่หลังจากที่ดาวินชีเสียชีวิตไปแล้ว 200 ปี หรืออย่างที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเช่นไอแซคนิวตันก็ใช้ภาษาละตินตอนเขียนหนังสือวิทยาศาสตร์สำคัญแทนภาษาอังกฤษ แต่เพราะถือว่าเป็นภาษาวิชาการที่มีความศักดิ์สิทธิ์ คนที่มีความรู้จริงถึงจะเขียนได้ ฉะนั้นตำราวอยนิชเองก็อาจจะเข้ารหัสเพื่อปกปิดอะไรบางอย่างไว้ หรืออาจเขียนด้วยภาษาที่รู้กันในเฉพาะกลุ่มเพื่อสื่อสารกันเองก็เป็นได้ 4. การพยายามถอดรหัส มีการพยายามที่จะแปลมาทุกยุคทุกสมัย โดยคนแรกก็คือวิลเลียม นิวโบลในปี 1919 ที่บอกว่าตำราวอยนิชเป็นภาษาเขียนที่ซ่อนภาษาแท้จริง เป็นภาษากรีกโบราณแบบชวเลข บอกเรื่องราวเกี่ยวกับพืช การแพทย์ ดาราศาสตร์ แต่ก็ไม่เป็นที่ยอมรับของนักภาษาศาสตร์และประวัติศาสตร์ทั่วไป ต่อมาในปี 1944 ฮิวโอนิล นักพฤกษศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงได้ทำการวิเคราะห์ภาพพันธุ์พืชที่ปรากฏในหนังสือ voynich และสรุปว่าพืชเหล่านั้นน่าจะเป็นพืชของทางทวีปอเมริกา ซึ่งจากการถอดรหัสด้วยภาพนี้ทำให้คาดว่าอายุของตำราฉบับนี้น่าจะอยู่ในช่วงหลังปี 1493 ที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนำเมล็ดทานตะวันมาปลูกอย่างยุโรปเป็นครั้งแรก แต่ข้อสรุปนี้ก็ยังมีนักวิชาการอีกหลายท่านที่ไม่เห็นด้วยอีกเช่นกัน ล่าสุดก็เป็นเกรกคอนแรดนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยอัลเบอร์ตาในประเทศแคนาดา ที่ใช้โปรแกรมปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ถอดรหัสตำราวอยนิชจนพบว่าตำรานี้ถูกเขียนขึ้นด้วยภาษาที่มีความคล้ายคลึงกับภาษาฮีบรูของชาวยิวเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากการปรับแต่งการสะกดคำแล้วก็แปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า She made recommendation to priest, man of the house and me and people ซึ่งแปลเป็นไทยว่าเธอมีคำแนะนำแก่พระ หัวหน้าบ้าน ฉันและผู้คน ซึ่งถือเป็นประโยคแรกเลยที่มีการถอดคำจากหนังสือได้ 5. บทสรุปล่าสุดของหนังสือ ดร. gerard cheshire นักวิจัยด้านภาษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบริสตอลของสหราชอาณาจักร ได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาดังกล่าว ลงในวารสารวิชาการ Romance Studies ฉบับปี 2018 โดยสรุปว่าตำราวอยนิชนั้นน่าจะเป็นหนังสือรวบรวมความรู้ และแนวปฏิบัติเรื่องสุขภาพของสตรี ซึ่งบรรดาแม่ชีคณะดอมินิกันได้รวบรวมขึ้น เพื่อใช้เป็นตำราอ้างอิงในราชสำนักฝ่ายในของพระนางมาเรียแห่งคาสติล ราชินีแห่งแคว้นอารากอน ซึ่งปัจจุบันก็คือส่วนหนึ่งของประเทศสเปน เนื้อหาบางส่วนกล่าวถึงการใช้สมุนไพร การอาบน้ำชำระร่างกาย สรีระของสตรี และโหราศาสตร์ ดร.เชสเชียยังระบุว่าภาษาที่ใช้ในหนังสือเป็นภาษาหนึ่งในกลุ่มของภาษาโรแมนซ์โบราณ ซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของภาษาสเปน โปรตุเกส ฝรั่งเศส อิตาเลียน โรมาเนียน คาลาตัน และกาลิเซียน ที่ใช้กันทั่วไปในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนในช่วงยุคกลาง และที่ดูเหมือนเขียนด้วยรหัสลับ ด้วยการใช้สัญลักษณ์หลายแบบ ทั้งที่เราคุ้นและไม่คุ้นมาเป็นตัวพยัญชนะและสระอีก ทั้งไม่มีการกำหนดใช้เครื่องหมายวรรคตอนก็เพราะว่าเป็นภาษาพูดไม่ใช่ภาษาเขียน ซึ่งนั่นก็ทำให้มันสูญหายและตายลงไป จนไม่มีใครรู้จักนั่นเอง ก็คงพอจะหายสงสัยและข้องใจกันไปเปราะหนึ่งนะครับ กับหนังสือที่ได้ชื่อว่าลึกลับที่สุดในโลก แต่ก็ยังมีนักวิชาการอีกจำนวนมากที่ไม่ยอมรับการแปลด้วยคอมพิวเตอร์ เพราะมองว่าเครื่องจักรไม่อาจจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ได้เหมือนมนุษย์ และหลายคนคิดว่ามันอาจจะยังมีความลับซ่อนอยู่อีก ก็คงต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญอีกหลายๆคน ช่วยกันค้นคว้าเพิ่มเติม และช่วยกันยืนยันในข้อมูลกันต่อไป และถ้ามีความคืบหน้าเราก็จะนำมารายงานให้ทุกคนได้รับรู้ไปด้วยกันอย่างแน่นอนครับ